สวัสดีครับทุกคนสำหรับมื้อนี้ครับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูลงปลานะครับ ทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนมาเบิ่ง ทีมงานครับผมพ่อแม่พี่น้องบ้านทวันลงปลาอีกน้องหนึ่งครับผมน้องนี่เป็นน้องปิดครับ ซึ่ง คาดว่าสิมีปลาหลายครับ บัตรหนึ่งพันบาทนะทุกคน หนึ่งพันบาท แล้วก็เปิดรับแค่สามสิบสามสิบบาทพ่อครับ สรุปกับประมาณสามหมื่นครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งปลาสามหมื่นในในหนองนี้นะครับมาเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ นี่ครับพัน
มาแดกเลยวันนี้ครับ
นี่ครับมาตรฐานกับพันมาเด็กปีอันนี้ขายใหญ่นี่ตัวอย่างเดียวตัวตัวได้เข้าหนี <laughs> เสียทีมนะครับนี่เสื้อตัวจักบาทก็
ตัวละพัน
เสื้อตัวละพันเนี่ยทุกคนเสื้อเสื้อซ้ำนี่ตัวละพันเนอะเนื้อผ่าเพราะลื่นๆนี่
จับไม่ไม่มันหลายครับ เอาขวานตัวจีโร่ไอ้หนอเออ
เอาหนึ่งสองสามเอาเลย
ง่ายกว่าหนอ
จวด เอาไปแล้วเรื่องหนึ่งโอ้เอาสองสามสี่ห้าหก เอาเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดเอาได้สิบเอ็ดดัง เต็มหนองเป๊ะเอาสิบสองพูดอ่ะ เอาลองเบิ้งบาทแรกผู้ใดสิเป็นจังไดเอาสิบสามก็สนะ
เอาเบอร์พิเศษเบอร์พิเศษ
เบอร์พิเศษดังสิบสี่แล้ว ฮึบ โอ้แหเขียวกว่ามัวโอ้ดังหน่อยอีหลีแล้วนะ พิเศษอีหลีวะ
ต่อให้มูต่อให้มู
เอา มาแล้วหนึ่งครับผมเห็นตัวไวๆแล้ว
เห็นบ่ว่านก็ฮู้แล้วนี่
มันต้องสี่เมีย โอ้ เอา โอ้เอา เอาลากกันไปมึงกดเป็นเครื่องชั่วโมงเลยตานี่ อาด จือบอมึงบ่ลงวันไกลอ่อนบางดีแล้วอ่อน ปล่อยไปเรื่อยๆปล่อยไปว่าเป็นยัง โอ้ my god โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ บอลอีกครั้งชั่วโมงที่ดิภาคมึงเอ้ยบอกอย่าให้มันติดหลาย โอ้อะไรกับบ่บ่แพ้กันเลยได้เลยนะโอ้โหด สองบาทนี่เอาเน้นๆเลยว่ะ จัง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 ตัวมันก็เงียบแต่ตัว
โอ้ยพี่ตะโกโหรัวๆเลยครับ
ก็โหเน้นๆเลย
นั่นนั่นแล้ว
คำผ้าบ่
กำลังหาวิธีปลดครับปลดแบบไหน
บนบ่ออก โอ้จังคือกันทั้งนั้นนะพันไทยอ่ะ เออเอาเออไป เอาจังแท้ที่เนี่ย โอ้ วัดติดไหมบ่แม่นได้อน่ะ คัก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  โอ้ตอนแรกวัดติดไหมเว้ยโอ้ จังจัง เออ ตอนแรกเพิ่นว่าติดไหมว่าสั้น เออ
สองเทียอยู่แล้วเพื่อนนั่น ขึ้นสองเทีย
ปาดสองเทียพ่อเล่นวะ ออดใกล้ๆนี่ไหมนี่ โอ้
อยู่นี่ละ ตัวต้องหนีไหม เอาแต่แตก
เออเอาขางฟังออกก่อนตีนขางฟัง โอ้ยจุดจุดออกนี่ออดเอาขางฟังเฝ้าเอาขางฟังลงออดโอ้ยดึงจุดจุดเดินออด
มันหลอดตาแหบ่
ออดเอาขางฟังออกก่อนเร็วเร็วออดเอาเอาเอาออดเอาขางฟังออกก่อน
นี่ละมองมันมองมัน
มึงเอาขางฟังออกก่อนเออ
มองมันมองมันเลยอ่ะ
เป้าเอาขางฟังออกก่อน โอ้เอาไปแต่แต่มันจะเฮ็ด บ่เป็นยังบ่เป็นยังมันอยู่นี่ละมันลงไปไกลๆตรงก่อน
จะปวดขา
ต้องให้บ้านบ่
หวานก็จะเปลี่ยนอยู่ด้วยล่ะเพื่อนเปลี่ยนเหียอยู่เดียวหันบ่เออ แค่นี้ก็ไม่ต้องใส่ โอ้ยใส่
นี่มันมันอันนี้กันแล้วเนาะ
โอ้ยมันจุ่มดอก
เนี่ย
ไม่แหกตัว
วัดมันอยู่นี่ละ
ไปละ
โอ้มาตรฐานอยู่บ่เหมือนกันเลยซ้ำนั่น
ปลาละกอครับปลาละกอ
<laughs> ปลาละกอก็มี
แม่มถูกปลาจนจะฟิน เดี๋ยวเอาทีหลังปลาไปก่อนโรบิน ตีนแหเปิดเยอะพูด
อ่า
โอ้ถูกปลาตั้งหลายแม่
โอ้นั่นก็คักอยู่ โอ้เจ้าเจ้าเจ้าเบิ่งว่าพิธีการตุ่มเขาตุ่มไปข้างใต้น้ำแล้วครับ เขามีวิธีตุ่มใต้น้ำไปแล้วเบิ่งเขาสิหอบขึ้นมาให้เบิ่ง
มันมี อันนี้มันเข้าแล้วมันมี
ปาดเบิ่งให้เจ้าเอาขึ้นมาปลดทั้งรถพุ่นพี่น้องเอ้ยแต่ละคน เอ้ยเงือดไหล
โอ้ยหมดหอกกัด
คุณนะปวดจังรถพี่น้อง หนักเลยมันอยู่โดนมันหนักหลาย จะห้องเมืองไก่โจจอของเฮานี่ดีกว่านี่นี่นี่โจจอของเฮานี่ครับทุกคน นี่นี่มองโจจอเฮานี่ผ่านไปแดกเปียเฮาประกาศสักดาอีกแล้ว จะเฮวเฮวรอบเดียวนึง มาเบอร์แดกเปียกูที่นี่จังคือกัน เอ้ยคุ้มบักโดน ฮะ
ออกไลน์บ่เอาไหมกัน
โอ้ขาดเอาละบ่เป็นหยัง พูดนะ
เบิ่งข่อยสิเฮ็ดเอาอยู่นี่น่ะ
ไปไป นี่ครับทุกคน
พูดเอาตีน
โอ้เด็กตะเพียนตัวไงเลยวะ ใครเตรียมท้องเลยตัวนี้เจ้าเลยสอง
เอ๊ะ
นี่นี่ตะเพียนไงใครเตรียมท้องทุกคน โหดโหดโหดรอบนี้ก็ถือว่าโหดอยู่ โหดพี่เนาะ ลูกพี่กูก็ใจเย็นคือกันเท่นี่ มานั่งเกียร์อยู่
เงี้ยแหขาด
อืมรอด แม่สละตอนนี้เราเบื่อ
ดึงเลย
ดึงเลยแล้วนี่นะเห็นบ่นี่เลยโอ้โหสุดยอด คน ย่างเข้าเต็ม เพียงไงใครลูกพี่ห้ามรุดมือเด้อ
พอดีเราไปขายมืออื่นละ
มืออื่นอยู่ใส่เดี๋ยวเอารถออกตอนนี้เจ้าบ้าบ่
เขาจะไปตลาดอะไรเดี๋ยวนี้
เออผมจะไปตลาดเลยเด้เนี่ยเจ้า บอกกะละมังมาพร้อมไปเอากะละมังไงมาออกตลาดก่อนมึงเลยบ่ายสองนี่ขายแล้ว ยี่สิบได้อยู่บ่นี่ ถึงบ่
รู้แล้วคิดรู้แล้ว มันสิคนละน้ำมันสินอกน้ำ
ก็เป็นมันก็ตายแล้วเพื่อนมันก็ไปอยู่นั่นน่ะบ่เหลือดอก มันแออัดโพด ตุ่มมาแล้ว มาแล้วครับบักสามสิบโลอ๋อ <laughs> จังจังบักสามสิบโลไอ้หลี
ไม่ยังไรออดเนี่ย
มันเวมันเวก็ตอมเลยล่ะ <laughs> ไปไรเอามาไงละอ่อนด้วยเลย จังโอเค โอ้ โหดแท้เลย เออบักได้คนนิ่งไงวะ
เงินแล้วเขาก็ดี มีเขาโทษถามหาผมที่ไปด้วย
เออ
โอ้แหได้ความบาดนี้ไง
ยังบักนิ่งตัวนี้ต้มเป็นแซ่บเลยวะ
พูดออกตาดีกว่าเนี่ย
ออกได้ก็ดึงนะ
ดึงเลย ดึงไม่ได้ไปเอ็นได้ออกตาเลย
เนาะ
เขาต้องม้วนไอ้ ม้วนปีกมันขึ้นครั้งนึงวะ นึกออกไหม
อย่าไหม เดี๋ยวกำลังดู
บ่ได้ครับปลานิ่นบ่ปลาเดียว นี่จะปลากระโหปลา
ปลานิลเพิ่งจะได้ตัวสองตัวหนึ่งด้า
แม่น เจ๊
เกมมึงคืองามแท้คือ
เจ๊ต้องเก่งเจ๊เก่งงาม
โอ้ยกูนึกว่าแต่บ้านนั้นซุ้มปอบมึงเอ้ย
ไม่หล่อแหล่เลยคนนี้เด้อ
นี่อย่างวะ อะไร
เห็นปากเขาบอกไม่หล่อแหล่แล้วนะ
ทำไมย่าย หมอไปขาย
แค่นั้นแหละเลยมาดูนี่แหละมันไม่ค่อยมีปลานิล เมื่อวานแหกับพัดเป็นอยู่บาบักเท
นี่แหละมือหนึ่ง
เป็นมาเนาะป้าว่ะ และและคือมีแต่ปลา
อดปลาจนแห้งข้ามือ
นี่แม่นี่แม่คิดโอ้ของคนโอ้
เมียคุ้มเมื่อวานแหแท้ๆนะ
เมื่อวานมันก็ไปเที่ยวมันขาย
โอ้รอบละสิบโลได้อยู่เดี๋ยวนี้เนาะ สิบโลบ่หลุดเดี๋ยวรอบนึง ไปได้ยังสิ
ไม่วัดเอากินไปสารก็ไม่วัด
แมนอยู่ข้างวาวเอ็นไปลงก่อนอ่อนมันจังไดก็ได้อยู่แล้วแม่
เอ็นมันบ่
โอ้จะไปออกไปแบบว่าหันจังไดก็ติด แต่ก็ตุ่มมาโลด แล้วเขาบ่ได้วานง่ายเด้
มันมันบ่ติดเดี๋ยวผม
ฮะ
ได้แล้วแล้ว
ตัวนั้นก็บ่มีไพ่ไอ้บ่มีไอ้นั่นมันสิติดวะ
ก็นี่ดิเดียวกันนี่เลย
ตัวนี้บ่มีแนวหาเวินบ่อ๋อ มันคันเลยบ่ อ๋อสางก็ซั่นเฮา ไปทุกคนพามาสำรวจรอบๆน้องรอบๆสางเฮาครับนี่ครับมันไม่ผิดหวังเด้อทีนี้ มวนปุ๊บ ไปเดี๋ยวยางมึงเรื่อยๆครับไปครับหนึ่งรอบครับถังสีหนึ่งครับผม
เฮเดียวเฮเดียว
แหเดียวเลยดูเรื่องเลย